นายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าเข้าบ่อน ฝันว่าไปเล่นการพนัน ฝันว่าเข้าบ่อน ฝันว่าไปเล่นการพนัน แปลว่าช่วงนี้ มีคนอิจฉาริษยา ให้ระวังมิจฉาชีพ ให้ระวังแก๊ง call center ช่วงนี้คุณจะมีปัญหา ทางด้านการเงิน สภาพทางด้านการเงินของคุณเนี่ยมันไม่คล่องตัวนะ ช่วงนี้ อาจจะมีเรื่องต้องเสียใจ มีเรื่องสูญเสียทรัพย์สิน มีเรื่องไม่ดีเข้ามา แต่ท่านจะมีโอกาสที่ดี ในภายหลังเนี่ยคุณจะมีโอกาสที่ดีที่จะได้เงินก้อนโต ก่อนที่คุณจะได้เงินก้อนโตเนี่ยคุณจะมีปัญหาเรื่องการเงิน มีคนที่ คิดร้ายคุณ มีคนที่หวังดีอ่ะคุณ คุณต้องระมัดระวังการใช้เงิน ช่วงนี้ควรประหยัด คนที่ เป็นโจร คนที่เป็นนักพูดปด คนที่เป็นโจร คนที่เป็นแก๊ง call center คนที่แบบมีอาชีพเป็นพวกโจร เป็นพวกแก๊ง call center อ่ะ มี ฝันว่าเล่นการพนันชนะ ท่านมีดวงจะได้รับมรดก ฝันเห็นคนอื่น โกง เล่นการพนัน ฝันเห็นคนอื่นโกงในการเล่นการพนัน ท่านจะหาเงินได้มาก ฝันเห็นคนอื่น ชนะพนัน ท่านจะฟื้นตัวจากการ เสียทรัพย์สิน ฝันเห็นคนอื่นเนี่ยชนะการพนันเป็นฝันดีค่ะ ท่านจะมีเงิน ท่านจะฟื้นตัวจากการเสียทรัพย์สินได้ ฝันเห็นตัวเองชนะการพนันก็มีสิทธิ์ที่ท่านจะได้เงินก้อนโต จะได้รับมรดก ฝันเห็นตัวเองแพ้การพนันเนี่ย ท่านมีดวงจะเสียทรัพย์ อันเนื่องมาจากการเสี่ยงโชค การเข้า บ่อน การเล่นหวย จะทำให้ท่านต้องเสียเงินมากมาย ฝันเห็นลูกเต๋า แปลว่าโชคลาภกำลังจะเปลี่ยนทิศทาง ฝันเห็นลูกเต๋าแปลว่าโชคลาภของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลง หากในอดีตท่านได้เงินมาก หลังจากนี้ก็จะเสียเงินมาก หากในอดีตเนี่ยท่านเสียเงินมาก หลังจากนี้ในอนาคตเนี่ยท่านอาจจะมีดวงได้เงินก้อนโตจากการเสี่ยงโชค เสี่ยงการพนันค่ะ เลขนำโชค 978 978 ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ